ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอามาดูทางด้านของผู้ป่วยติดเชื้อโควิดหน่อยนะคะสองตายายยังจำได้ไหมคะต้องรอนอนอยู่ที่บ้านถึง สิบหก วันด้วยการดูแลกันเองไปก่อนล่าสุดเนี่ยมีโรงพยาบาลมารับไปรักษาแล้วค่ะ นี่คือภาพวินาทีนะคะที่คุณหมอแล้วก็พยาบาลจากโรงพยาบาลปิยเวชนำรถพยาบาลสวมชุด พี พี อี เข้ามารับตัวนายวิจิตรประเสริฐศิลป์อายุ เจ็ดสิบสอง ปีกับนางมาลีเพชรรัตน์อายุ หกสิบสี่ ปีตายายสองสามีภรรยาติดโควิดทั้งคู่เลยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยต้องกลับไปนอนดูแลตัวเองเพียงลำพังนะคะภายในห้องเช่าสังกะสีที่ชุมชนขั้วไก่ค่ะอยู่ซอยเทวีวรญาติแถวป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านแบบนี้รักษาตัวเองไป สิบหก วันคือทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่แล้วก็นำเสนอไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะทางทีมข่าวช่องวันก็เลยประสานไปที่สปสช.และโรงพยาบาลต่างๆจนกระทั่งวันนี้ค่ะโรงพยาบาลปิยเวชนะคะโรงพยาบาลเอกชนแจ้งกับทีมข่าวช่องวันบอกว่ามีเตียงว่างแล้วพร้อมจะไปรับคุณตาคุณยายแล้วซึ่งพอไปรับเนี่ยคุณตาคุณยายดีใจมากค่ะ
สบายใจครับ
เนี่ยครับผมเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลปิยเวชมารับแล้วคุณตาดีใจไหมครับเนี่ย
ดีใจครับ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ครับผม
ที่พาผมไปเช็ค เพราะผมมาอยู่มานี่ก็ต้องเกือบยี่สิบวันแล้วสิบหกสิบเจ็ดวัน
ปิยเวช
ทางด้านของนายแพทย์วรวรุษจันเจือมาศอายุรแพทย์ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ก็บอกกับทีมข่าวแหละค่ะบอกว่าเดี๋ยวยังไงต้องเอ็กซเรย์ปอดดูก่อนว่าเชื้อลงปอดหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวประเมินอาการกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอายุมากทั้งคู่แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนด้วยค่ะ
เพราะท่านมีความเสี่ยงก็คือมีอายุที่เอ่อมากกว่า หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยเจ็บป่วยมาระยะหนึ่งแล้ว ต้องประเมินว่ามีอาการของโควิดเล่นงานปอดหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับคงต้องไปประเมินอาการอาจจะมีการตรวจเลือด ตรวจเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ประเมินหลาย ๆ อย่างออกซิเจนในเลือดนะครับ
ครับเห็นบอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยพร้อมที่จะให้คุณตาคุณยายนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ครับ ครับเพราะคิดว่าท่านมีความเสี่ยงเนื่องจากอายุเยอะครับ ก็เลยต้องประเมินแล้วก็คิดว่าคงต้องดูแลกันในโรงพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับ
คือทางครอบครัวของคุณตาคุณยายแน่นอนว่ากังวลน่ะนะคะเพราะว่าต้องรอนานถึง สิบหก วันแต่ก็เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยคือโควิด สิบเก้า ระบาดมากเลยเตียงอาจจะไม่พอที่ผ่านมาครอบครัวนะคะก็พยายามติดต่อทุกช่องทางคำตอบที่ได้ก็คือให้รอไปก่อนค่ะ
ติดต่อหน่วยงานไหนบ้างครับ
ก็มีหลายหน่วยงานนะครับ
อืม
นะครับมีทั้งกรมคนพิการสปสช อ่าหนึ่งหกหกแปดหนึ่งหกหกเก้า
ยังไงก็ขอให้ทางราชการทางหน่วยงานที่ได้ทำเรื่องนี้ค่ะ มาช่วยดูแลผู้สูงอายุเป็นพิเศษหน่อย ตอนนี้เราก็เข้าใจว่าวิกฤตตอนนี้มันวิกฤตมากๆ เราก็อดทนกันเลยค่ะสองสามวันมานี้เราก็ได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนี้ช่วยเหลือเราเต็มที่มากๆ
ใช่ครับ
ต้องขอขอบคุณจากใจชุมชนคั่วไก่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆนะเข้าใจเลยว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันมันลำบากแล้วก็ทุกคนก็เดือดร้อนกันจริงๆ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ